คุณครับรอด้วย
ได้สองแล้ว
เพเตอร์คือ เพเตอร์อยู่อันดับสองแล้วใช่ไหม รอหนูด้วยไหม เพเตอร์อยู่อันดับเท่าไหร่ อันดับที่สองไปถึงอันดับสิบ ให้ได้เหรอใช่ไหม
ต้นใช่ใช่มัน
เราอยู่ที่ช่องระบายแอร์เหรอ
ต้องสบายเอ
เฮ้ยด่านอะไรอีก
อุ้ยทำทำไมมันยากจัง
เย็นไหม
เย็น ที่ผ่านว่ะ เอาแล้ว
เฮ้ยเราด้วยเฮ้ยเย็นไหม เย็นไหม เซฟ เฮ้ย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 นี่ตัวอะไรเนี่ย
ตายอ่ะ
เฮ้ยเจ้าคุณหนูไม่รอดแล้ว
เอาเลยต้น เอ้า
ทุกคนต้องลงกิจสิ่งกีดขวางสิ
ระวังอยู่ข้างหลัง
ระวังอยู่ข้างหลังเหรอ เธออยู่นี่ เอ้ยถ้าตาย โอ๊ตที่ไหนทุกคนรอด้วยได้ไหม รอก่อนได้ไหม
ได้ได้
เฮ้ยไม่รอดเลย ฮะ ฮะ เพชรเข้ามาเร็วเข้ามาแล้วคุณครับคุณครับดูจะเซฟละ เหม็นไหม
เหม็น
เอ้ยสีเขียวคืออะไรอ่ะ
ยาพิษ
รอด้วยได้ไหม อะไรของเพื่อนบ้ เพื่อนบ้า เพื่อนบ้า บ้าจัง โอ้ คุณครับมาแล้ว
ตาย
คุณครับคุณครับคุณครับหนูโดนห้ามโดนเลเซอร์เหรอ
อ้าว
เลเซอร์
ตอนทุกคนหญิงก็โดน
เราอยู่ที่ไหนอีก ที่ช่องระบาย
น้ำ
อากาศ เราอยู่เราอยู่ที่ไหน
อุ้ยละวา
เอ้ยระวัง
อุ้ยเย็นมากมันอื้อ
มันอื้ออะไร
มันอื้อสีสีละวา
ใครมาอื้อล่ะ อื้ออื้อ อื้อเป็นสีขี้สีแดงเหรอ
อุ้ยทางออกเปล่า
เราด้วยได้ไหม
ทางออก
เราด้วยได้ไหมเจ้าคุณ
สามแล้วสามแล้วมีสิบเอ็ด
หนูอยู่เจ้าคุณรอด้วยได้ไหม หนูจะไปวาร์ปแล้วเจ้าคุณ อยู่อันดับสามแล้วใช่ไหม ใช่ไหม รอด้วยได้ไหม Wait for me เจ้าคุณรอก่อนได้ไหม
ได้
เฮ้ยเจ้าคุณรอก่อนเดี๋ยวรอเรากดก่อน
นี่
กดแล้ว คุณครับรอด้วย
ทางออกไปแล้วทางออก
คุณครับเฮ้ยเฮ้ยกล้องวงจรปิดเหรอ
ใช่
ไม่กล้องวงจรปิด เฮ้ย หนูไม่อยากติดอยู่ในคุกเหรอ
ใช่
คุกติดแล้วใช่ไหม เสียงอะไรอ่ะ เสียงเกิดเหตุเหรอ ปลดที่ไหนอีกแล้ว เจ้าคุณเราไม่มีการ์ด No key card เราไม่มีกุญแจ เอ้ย ฉันขอไปเอากุญแจก่อน ขอไปเอากุญแจก่อนได้ไหม
ตาย
ฉันขอไปเอาคีย์การ์ดก่อน เย้ เราด้วยได้ไหม คีย์การ์ดของเป็น
ทำไมอ่ะในต้น
คุณ เฮ้ย ห้ามโดนตำรวจ นี่ไม่มีคีย์การ์ดเลยต้องไปที่คีย์การ์ด แล้วคุณอิ่มยัง เจ้าคุณอิ่มยัง
อ๋ออิ่มแล้ว
ห้ามโดนตำรวจ เอาคีย์การ์ดก่อนดีกว่า เฮ้ยนี่พัดลมเหรอ
ตายแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
ทางขวานึกออกแล้วขวาขวา นึกออกแล้วว่างค่ะประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว ครูครับประตูเปิดแล้ว เฮ้ยประตูล็อกอีกแล้ว คุณครับต้องเอาคีย์การ์ดมาก่อน ใช่ไหมน่ะ คุณครับ ลูกแล้วต้องมีมีคีย์การ์ดแล้ว แล้วคุณไปเอาคีย์การ์ดก่อนได้ไหมไม่ใช่ทางนี้ห้ามโดนตำรวจ นกห้ามตรงตรงนี้บล็อกบล็อก เดี๋ยวฉันช่วยเอง หยุด พวงมาลัย พวงมาลัยอีกที่อีกที่ ได้คีย์การ์ดมาแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ยี่ประตูเปิดยัง ประตูเปิดยัง ประตูเปิดยัง
เปิดแล้ว
เย้เย้ พวกละ เจ้าคุณไปกัน ได้คีย์การ์ดละคุณไปกันเถอะ ใครมีคนติดอยู่ในคุกเนี่ย เราอยู่คุกนี่ใช่ไหม
อุ้ย
คุณครับ เราอยู่คุกนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ยงก็ใช่
ตำรวจอยู่ตรงนั้นไง ตำรวจ หนีจากตำรวจ
นี่ไงตำรวจอยู่นี่
เฮ้ย เธอตำรวจเธอตำรวจจะมาทำอะไรตรงนี้เราด้วยได้ไหม ได้ไหม
ได้ได้ได้ดิ อ๋อ อันในวันนี้
เฮ้ย ฉันมาแล้วคุณครับ คุณครับ เราถอดเสื้อ เราถอดเสื้อคุกได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่าติดอยู่ในคุกเหรอใส่เสื้อใช่ไหม
ใช่
ทำไมใส่เสื้อ มีโต๊ะเหรอ เฮ้ย
เรียนจะช่วยหน่อย
ได้ อ่าไม่ได้ นี่ เอ้ยเอ้ย ขนมฟิงเกิล ฟิงเกิล ขนมฟิงเกิลทุกคนขนมฟิงเกิล
รอก่อนรอก่อน
ทุกคน
รอ
ทุกคน ไอ้ตัวก็ไอ้ตัวก็ตัวเอง ทุกคนรอก่อน ไป ฮึบ ฮึบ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  เอ้ยต่อยอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทุกคนทุกคน for you เออทุกคนครับคุณครับ ลองหันมาดู pangton เร็วดู pangton คุณครับไปกันเถอะ เราด้วยได้ไหมเฮ้ยทุกคนเราไปอยู่ที่ไหนอีก เฮ้ยตำรวจอีกแล้ว เจ้าคุณห้ามเดินห้ามเดินโดนห้ามโดนตำรวจเหรอ ไม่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  ไม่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 ตำรวจเธอ
ตายอ่ะ
คุณ ว่าดมตำรวจสิตำรวจ ตำรวจจริงเหรอ เฮ้ยนี่ตำรวจนี่นาคุณครับ นี่นี่ตำรวจเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเอง
โอ้ยอีกแล้ว
อืม เฮ้ย ปรากฏใช่ไหม ลบ
ตกอีกแล้วไม่ได้ทิ้งที
เบอร์เบอร์จะเบอร์เบอร์ อืมตกอีกแล้ว ขอโทษคุณครับเหรอคุณครับ ไป
ทำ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 ไมไม่ต้องเก่งจังอ่ะ
จะเก่งเหรอ เฮ้ย
อาวุธ
วีบีอีบี ทุกคนเราจะไปทางนี้ ขึ้นไปให้สูงๆนะ ทุกคนมาเลย ทุกคน ขึ้นแล้วเฮ้ย ไม่ได้ หนูไปแล้ว เฮ้ยไม่เป็นไร ทุกคนเดี๋ยวหนูทำเอง
ตาย
ไม่
อืมออกไม่ได้ว่าออกไม่ได้ เห็นไหมว่าตายอืม สอนเองสอน
ก็จะอยู่ด่านอวกาศแล้ว เน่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  เฮ้ย เอาก่อนเหมือนจะเสียมาดูนี่ โอกาสตายอ่ะ
อืม
เดี๋ยวฉันทำเอง จะทำอะไร ทุกคนขึ้นบันไดนี่ หนูรอเจ้าคุณก่อนได้ไหม
รอ
ฉันรอเจ้าคุณก่อน เหมือนจะเหมือนจะล็อกเหมือนจะล็อกเก็ตเสียเหรอ
ไฟเยอร์
ยูฮูชัยโย เย้ อยู่ในด่านอวกาศยังคุณครับ เราอยู่ด่านอวกาศ เฮ้ยว้าวมันบินลอยได้ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ้าคุณทำไมยานอวกาศอยู่ตรงเต็มที่ บินลอยฟ้าได้ วี วีเอ้ย เจ้าคุณอย่าลืมกด save ใช่ไหม
ฉันคือ save แล้ว
เอ้ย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 ตกรอก่อนได้ไหม
อุ้ยตกเลยคุณ
เออ
ไหม เกือบเลย
เจ้าคุณ
อ๋ออีกแล้ว
speed speedrun เหรอไม่ถึง speedrun อวกาศใช่ไหม
รอรอก่อนนั้นเธอรอ
นี่ speedrun ใช่ไหม เฮ้ยด่าน speedrun หนูตก รอ รอก่อนได้ไหม
ไม่ไม่ต้องตายเดี๋ยวยังยังยังไม่เซ็ตเหรอ
เฮ้ยทุกคนไป รอดได้ได้
อันโตเห็นไหม
เฮ้ย
อีกแล้วอันตก
เฮ้ยเราอยู่ที่จุด save ทุกคนเราอยู่ด่านที่ไหนอ่ะ
อยู่ด้านที่อากาศ สารเคมี
วี วี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วี
อุ้ย
วี
น่ากลัวน่ากลัวแบบนี้น่ากลัว กวาด
วี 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 ทุกคน
เฮ้ยมันตก
จุด save
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะแบบนี้ก็ได้ด้วย อีซี่
เราเราอยู่ที่ไหนแล้วอ่ะ อวกาศนี่มาดูน่าเจ๋งมากๆไปกันเถอะ ไปกันเถอะนะ
อุ้ยระวังระวัง
คุณครับเราอยู่ที่ที่ด่านห้องเก็บของเหรอใช่ไหม ใช่ไหม
อุ้ยพี่ดาเราอุ้ยขอกินน้ำก่อน
ตุ๊กตุ๊กก็ขอกินน้ำเหมือนกันด้วย ช่วยให้วิ่งสปีด้
โอ
ได้
พี่ออกแล้วน้ำ
วิ่ง
แม่ต้น
นี่ ที่โคล่า
ยังแซบอยู่อ่ะ ทำไงอ่ะฉันตายแล้วอ่ะฉันอยู่อวกาศ แซบแล้ว
วิ่ง เอ้ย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 ไม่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  ทุกคนรอก่อน เย็นไหม
เย็น
ไปเลย ทุกคนก็ลืมกด save
ทุกคนทุกคนจะแซบแล้วนี่
ยังไม่จดเลย เมื่อเมื่อกี้โยกกลับไปอยู่ที่เดิม ทำให้แล้ว
เราเล่นกัน
ทุกคน ทุกคน เอากินน้ำสักหน่อยช่วยช่วยให้วิ่งใช่ไหม speedrun ใช่ไหม ใช่ไหม
อ้าวแล้ว
ก็เอาน้ำสไปซ์ใหม่สิ
เอาน้ำมะเหนียวโห
เฮ้ยเอาน้ำใหม่ไม่เอาน้ำใหม่ เฮ้ยก็เจ้าคุณก็ไม่เชื่อ เอาน้ำใหม่
นี่อยู่นี่ ทำไงไม่รู้ ตรงไหนแล้ว ไม่ต้องไปตรงไหนแล้ววะ
เฮีย ทำได้แล้ว เย้ ทุกคนรอด้วยได้ไหม ครับ เฮ้ยคุณครับใจดี เราอยู่ที่ห้องน้ำผู้ชายเหรอ ใช่ไหมเจ้าคุณคุณครับ
เฮ้ยมีมีอยู่
เฮ้ยทับบอดที่ไหนอีกแล้วอ่ะ นี่นี่ เราอยู่ด่านที่ชักชัก นี่เราอยู่ที่ด่านชักโครกใช่ไหม
เฮ้ยรอด้วยไงต้นรอด้วย
มีคนทิ้งกับ มีคนทิ้งกระดูกใช่ไหม
ใช่
มีคนทิ้งอะไร
กระดูก
ใครมาทิ้ง ทิ้งกระดูกได้ไงบ้า หายแล้วชิบหาย เฮ้ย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 ตกอีกแล้ว
มันมืดนะด่านนี้
เราอยู่ด่านที่เท่าไหร่
ไม่ตก
เฮ้ยเจ้าคุณรอด้วย เฮ้ยเจ้าคุณอยู่ที่ไหนแล้ว
อยู่ที่นี้แล้ว
เจ้าคุณทดาดาบา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะโอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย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 
ตาย ทำไงไงต้น
ก็รอเรือห้าสิบ นี่เดี๋ยว นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยตรงนี้
เจ้าคุณ บิส เอ้ย
ถอยจะนอนนี้
โนก็ได้เอ้ยเอาอีกแล้ว อะไรเอกเจ้าคุณ คุณอะไรเอก เอ้ยเจ้าคุณรอฉันด้วย
เห็นไหมบอกว่าน้ำอยู่
น้ำอะไร
น้ำพิษ
อย่าบอกว่านั่นคือน้ำพิษ
เฮ้ยมันคือสีม่วง มันมีสีม่วง
รอก่อนได้ไหม
เฮ้ยมีสองอันเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 น่ากลัวชะมัดเลย น้ำ
ลอง
น้ำน้ำอะไรแล้วอ่ะ
น้ำลาพิษ
น้ำน้ำลาพิษน่ากลัว
มาแล้วมาแล้ว
เย้ คุณ ทำไม เย้ เราขึ้นขึ้นบนอะไรนี่ ลงมาเร็ว เฮ้ยเจ้าคุณกระโดดเร็วทุกคนเราต้องขึ้นบันไดหรือเปล่าใช่ไหมเจ้าคุณ
ใช่ เพราะทางออก
ทางออกเรามาถึงยังทางออก
ยังเลย
เราอยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ เงี้ยวเงี้ยว อุ๊ฟ อุ๊ฟ
เอ้า โดนได้ไงอ่ะ ไม่ตอนเราด้วยโดนได้ไงอ่ะ
เอ้ยหนูตายเออ จะตายยังไงจนจะไกลกลับไปที่เดิม เฮ้ยเจ้าคุณรอฉันด้วย เจ้าคุณนี่ไฟสว่างเหรอ ข้างต้นไฟเหรอไฟที่สว่าง เฮีย เจ้าคุณจุด save เอ้ยเฮ้ยเอลิชิกสดีใช่ไหม The Electricity
เอาดำ
S
ตาย
S S C S C
เราเลยไม่ต้อง
อ่าฮะ
เอา
เฮ้ยเจ้าคุณอยากอยากขึ้นเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า
อย่าขึ้น
ชื่อ เอลิชิกสดี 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 เราขึ้นบนเฮลิคอปเตอร์ เจ้า เออ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แม่เอาเอาวันไหนชาร์จแรงแม่ เอาวันนี้พ่อมานี่เอาไหนชาร์จแรง
ร้านต้องอยู่ไหน power bank ดูนี่ดิ
ไม่ อี คราวนี้จะชาร์จยังไง เฮ้ยจะแบตหมดอยู่แล้ว
ไปเอา power bank มา